ทำไมผมต้องเจอมันคนแรกเลยวะ โอเค รอให้มันไปทางนู้นก่อน เอา อย่าบอกนะมึงไปจริงๆอ่ะ เอาจริงเหรอ ชอบชอบชอบ อ่ะผมให้ ฝากของไว้แล้วนะ มาวันนี้กลับมาอยู่กับ Dead by Daylight กับซีรีส์ perk ประจำตัวของเจ้า อดัมฟรานซิสนะครับ ก็จะมี perk ดิ้นหลุดจากเสา มี perk ปาหิน แล้วก็ ฮิวไว เรียนรู้ด้วยตนเองเนี่ยจะฮิวไวมากๆเลยนะครับ แต่ต้องมี skill check ขึ้นบ่อยๆเนาะ ส่วนตัว item ที่ผมจะหยิบไปในเกมนี้น่าจะเป็นไฟฉายนั่นแหละ เพราะไม่รู้จะเอาอะไรไปละ ไฟฉายตอนแรกมีอยู่ประมาณ 9 อัน มีประมาณ 9 อันนะทุกคน ผมอัดคลิปไปจนเหลือแค่ 3 อันอะ และคลิปที่อัดไปคือมันไม่ได้ด้วยนะเว้ย โคตรอยากจะร้องไห้เลย โอเค ในเมื่อเราเจออะไรมาบ่อยๆแล้ว ฉะนั้นผมจะขอเซตด่านไปแล้วกันนะ เป็นด่านที่แบบ ผมเล่นง่ายๆหน่อย ผมอยากได้ด่านฟาร์มว่ะ มันดูแบบโล่งๆดีอะ โอเค ตอนนี้จะเป็นยังไงก็ฝากให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ด้วยการกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเนาะ อย่าให้ 6 คลิปก่อนหน้านี้ของผมมันสูญเปล่าไปเด็ดขาดเลยนะ โอเค ถ้าเกิดพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลย เฮ้ย ได้จริงด้วยว่ะ แจมแมว ไหนขอดูหน่อยสิหวัดดีเดไว้ มา เรามาเล่นอย่างใจเย็นและเนียนกันดีกว่านะครับ ต้องเล่นแบบใจเย็นมากตัวนี้ แล้วเราก็ต้อง คอยเช็ค perk ตัวเองให้ดีด้วยถ้าเกิด นี่ไง Trickster ทำไมผมต้องเจอมันคนแรกเลยวะ มาดิ เปิดตู้ไหม เฮ้ย ไม่เปิดตู้ว่ะ ข้างหน้าไม้แน่นอน เนียน เฮ้ย ไม่เนียนหรอ ไม่เนียนหรอ เศร้านะ โอเค รอดละ โอเค รอให้มันไปทางนู้นก่อน เอา What the fuck เดี๋ยว คือผมต้องออกประตู อ้ายแม่งเอ้ย คือรอดมันก็ดีนะ แต่ว่า ขอดูแป๊บ <laughs> ขอดูแป๊บหนึ่งไม่งั้นคลิปนี้มันจะจบไวมากเลย โอ้ ระบุไม่ได้ด้วยเป็นใคร น้องผีน้อย มีหัวหมู มีชอกช้ำ มีตะขอหายนะ มีรอบไล่ล่า น้องจัดจัด <laughs> โอ้ยสงสารว่ะ และนี่คือสภาพเมื่อเราไม่ยอมเอาล็อกด่านไปนะครับ สภาพมันก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้ที่แปลว่าค่อนข้างจะเล่นยากสำหรับคนอย่างผม โอเค มาปุ๊บเริ่มการปั่นไฟคนเดียวโซโล่เลย โอ้โห และ The Nurse แน่นอน The Nurse มันต้องมี9วิป่ะ The Nurse ส่วนใหญ่ชอบหยิบ9วิมา การที่เจอเพื่อนไวขนาดนี้มึง9วิแน่นอน แต่ผมไม่กลัวหรอกผมปั่นไฟเรื่อยๆ เพื่อนยังไม่ล้มว่ะ เฮ้ย เก่งเกิน เกินไปเพื่อนคนนี้ หนึ่งเครื่องผ่านไปไวมันโกหก ผมก็กด skill check ได้ดีเหมือนกันนะเนี่ย แล้วเพื่อนวิ่งผ่านไปหน้าตาเฉยเลยเว้ย อย่าบอกนะเพื่อนไปปั่น ไอ้ตรงเครื่องด้านหน้ากันอะโอ้โห โซนนี้จะไม่เหลือแล้วนะเพื่อน ผมต้องรีบปั่นก่อนที่มันจะใช้เสาขาวถ้ามันมี สวยครับ บาร์บีคิวหรือเปล่านะ โอ้โหมันปั่นโซนล่างหมดจริงด้วยเว้ย เดี๋ยวผมต้องรีบไปช่วยเพื่อนก่อนผมจะเอา perk อะ อุ้ยโย อุ้ยโยทำไมอยู่ตรงนี้กันเยอะจังล่ะเพื่อน ฮั่นแน่ ก็รอดสิจ้าอย่างนี้ อุ้ย บล็อกได้อยู่นะน่ะเอ้า บล็อกไม่ได้แล้วเว้ย ฮั่นแน่ ไม่นะ ไม่นะ นี่ผมกำลังจะแตกแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่เพื่อนมันไม่ปั่นไฟกันแล้วอ่ะ ฉายช้าไปเนอะเฟิง เฮ้ยแบบนี้ผมหลุดนะเนี่ย เฮ้ยไม่หลุดเหรอ โอ้โห 99% แม่งเอ้ยกูจะเสีย perk ฟรีจนได้เนี่ย เดี๋ยวรอดูก่อน มึงไม่ต้องมาเพื่อนมึงไม่ต้องมา ไม่ต้องมา ไม่ต้องมานั่นไง โอ้ก็เพื่อนเล่นกันอย่างเงี้ย ก็เพื่อนเล่นกันอย่างเงี้ยมันถึงจะแพ้กันหมดเนี่ยโอ้แล้ววะ เนี่ย เล่นกันอย่างเงี้ย ทุเรศ เดี๋ยว ไม่ได้ละ โอ้โห โอ้ยแล้ว skill check แม่งมาได้ทุเรศมาก ไป โอ้ย โอ้โห สวยมากๆ สวยมากครับตอนนี้ มากของมากเลย เพราะผมทำอะไรไม่ได้แล้วตอนเนี้ย เอาไงเดี๋ยวเนี้ย โอเควิ่งไปนู่น วิ่งไปไหนวะ เดี๋ยวดิ มึงเดินไปไหนผี โอเคครับ ช่วยลงมาแล้ว ช่วยได้แค่นี้แหละเพื่อน โอ้โหแม่งเอ้ย เพื่อนเราเล่นอะไรกันนะฮะ แล้วมันไม่คิดจะมาหาที่ฮิวกันเลยเว้ยมันอยู่แต่โซนนั้นมันจะเล่นไม่ได้เอานะ พูดจริง เล่นไม่ได้อะ คือต้องมีคนลากผีลงมาโซนล่างมันถึงจะเล่นได้เว้ยโซนบนอะ แต่มันไม่มีอะดูดิ มันเป็นล้มแต่อยู่ข้างบนอะมันเล่นแค่ข้างบนน่ะ เฮ้ย เหนื่อยใจครับอาจจะต้องรอเพื่อนตายทั้งหมดเลยแล้วก็หาหลุม ลุ้นหลุมไป นั่น นั่นไง ล้มกันละนาวเลย แล้วเมื่อกี้อะเครื่องระเบิดไปแล้วรอบหนึ่ง บอกคำเดียวเลยนะผมไม่ช่วยใครนะ ไม่ช่วยใครแล้วนะ โอ้โหแม่ง ยังอุตส่าห์ให้กุญแจกูมาอีกเลย ถามจริง ขอกล่องพยาบาลได้ไหมกล่องพยาบาลนะขอกล่องพยาบาล ไม่ช่วยแล้วเพื่อนอ่ะ อ้ายกล่องปั่นไฟแม่งเอ้ยทุเรศ ทุเรศมากบอกจากใจจริง สองกล่องก็แล้ว โอ้ยมีอุ้มอยู่แล้วล็อกเครื่องด้วยเหรอ ไหนดูซิฉันจะปั่นเสร็จได้ไหมเครื่องนี้ให้เพื่อนเล่นยากไปเลยแล้วผมจะอยู่แค่โซนล่างเดี๋ยว มา หิวก่อนมา โอ้ยฮิวแตกด้วยไอ้ เด็กนี่ เฮ้ย ฉันละเหนื่อยใจกับเธอจริงๆแล้วมึงอยู่นิ่งๆไม่เป็นหรือไงวะ อยู่นิ่งๆไม่เป็นหรือไง กัดฟันแล้วนะ กัดฟันแล้วนะอีกนิดนึงจะกำหมัดแล้วนะ เฮ้ย เอาเสร็จแล้วไปไหนก็ไป ปั่นเครื่องไป เฮ้ย จะมาปะวะ ทุกคนว่ามันจะหลงมาปะวะ เชี่ยเสียงมันอยู่ใกล้มาก ทำไมเสียงมันอยู่ใกล้จังวะ โอ้โหและไอ้นี่ปั่นแตกบ่อยมากเลยนะไอเนียเนี่ย เฮ้ยทำอะไรกันเนี้ย อ๋อ ผีให้ฮิวอ๋อโอเค ผีน่ารักผีน่ารัก น่ารักแค่ตอนนี้แหละ เดี๋ยวตอนเราเปิดประตูได้มันก็จะไม่น่ารักแล้วมันก็จะน่ายู่แล้ว มาปั่นไฟเร็วๆ <laughs> อย่าบอกนะมึงไปจริงๆอ่ะ เอาจริงเหรอ ชอบชอบชอบโอเคผมรู้แล้วหน้าที่ผมทำอะไรดี ปั่นป่วน เดินมาอีกนิดเดินมาอีกนิดเดินมาอีกนิด ขอเก็บ stack ก่อน ขอเก็บ stack ก่อนได้ไหมอ่ะ โอเคสวยครับผม อย่าบอกนะเปิดประตูให้ด้วยอ่ะ เอ้ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้ เกือบ อ่ะผมให้ ฝากของไว้แล้วนะ ขอบคุณครับ เฮ้ยน้องใจดีว่ะเกมนี้ ก็รอด2เกมเกมแรก จุกจนผีออกเกมที่2ก็ น้องใจดีน้องใจดีมากอ่ะเอ้ยผมรักน้องคนนี้ว่ะ ขอดูแป๊บ เฮ้ยไม่เคยเจอน้องที่ใจดีขนาดนี้มาก่อนเลย น่ารักน่ารักผีคนนี้น่ารัก โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาต GG โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นเพียงเท่านี้นะครับอดัมฟรานซิสก็อัดไปเยอะมากๆแต่ก็ <laughs> เจอน้องแบบนี้ก็ มีความสุขไปอีกแบบนึงเนาะโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปเนาะทั้งคนอัดทั้งคนตัดเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปเพียงเท่านี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าเนี่ย เดี๋ยวจะลองหาเกมอื่นมาลงด้วยแล้วกันแต่ไม่รู้จะลงเกมอะไรนะครับเดี๋ยวรอดูก่อนอาจจะมีแวะมาไลฟ์บ้างบางทีเนาะ ก็เรารอดูกันไป ไว้เจอกันคราวหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย